งงจริงๆงงแบบ ไม่รู้จะงงอะไรอีก
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ เมื่อเช้านะครับก็ช่วยเขาขน ยางรถยนต์มี อ่าฟางก้อนนะครับฟางมัดแล้วก็เก็บเศษอิฐเศษปูนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับความเรียบร้อยกัน นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านกกอกนะครับผมก็ช่วยงานพี่ๆเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับผม อ่าผมไม่ได้ไปจำปาดงนะนะครับเดี๋ยวค่อยไปวันหลังนะ นะครับ ก็ จุดบริเวณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ย้ายไหมก็เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะได้รื้อนะ นะครับ ก็มีคน อย่างที่บอกนะมีคนไปไปพูดไปร้องเรียนหรือเปล่า นะครับตรงจุดเนี้ย นี่ครับโดมเจ้าแม่โสระพีเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในเขตของป่าสงวนนะครับ คิดว่าน่าจะได้เอาออกนะฮะ นะครับผม อ่ะนี่ครับก็บ้านกกอกนะครับก็คือความวุ่นวายก็ยังไม่จบนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าย้ายออกไปให้หมด เก็บให้หมดเหลือแต่ป่าเหลือแต่อะไรเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะฮะ อ่ะผมก็ว่าน่าจะโอเคนะ เอฟ ซี นะครับคิดว่าอ่าเดี๋ยวพักตรงนั้นก่อนนะครับพักที่จำปาดงก่อนแล้วก็มาเก็บรายละเอียดตรงนี้นะ นะครับไม่งั้นก็โดนเล่นอยู่อย่างนี้แหละนะครับ อ่ะมันกระชั้นชิด เอฟ ซี นะฮะ นะครับเวลามันกระชั้นชิด ก็ ถ้าถ้าเราเก็บไม่เรียบร้อยก็เราก็ต้องมาตามเก็บงานนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนะฮะ นี่นะครับชุดของเจ้าแม่โสระพีเนี่ยไม่ทราบว่าจะเอาไปที่จำปาดงหรือเปล่านะฮะ ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ผมเชื่อว่า น่าจะไปที่นั่นนะครับ อืม ก็ต้องรื้อนะฮะ ก็ ท่อนไม้ของแม่โสระพีอยู่นู่นกรมป่าไม้นู่นครับยึดไปนู่นหมดแล้ว นะครับผม นี่ครับชุดของแม่โสระพีเนาะนะโสระพีโสระดานะครับก็ ยังอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวต้องเก็บแหละนะครับ เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวผมก็ช่วยเขาใน เอฟ ซี นะ นะครับวันนี้ก็ทั้งวันนะครับ เอฟ ซี ทั้งวันนะครับผม โอ่งน้ำก็ใช้ประโยชน์ได้นะ นะครับนี่โอ่งน้ำนะ นะครับโอ่งแห้ง ตอนนี้ก็เหลือแค่ตอไม้ เอฟ ซี นะครับตรงนี้เป็นตอไม้นะ อันนี้ก็เป็นรูปเจ้าแม่นะครับ อ่าอันนี้แหละเจ้าเจ้าแม่สองสองนางพี่น้องนะครับอ่ะ นะครับ แต่หรืออีกชื่อหนึ่งก็เป็นเจ้าแม่โสระพีเจ้าแม่โสระดานะครับที่ อ่าเขาเขาพูดถึงกัน นะครับผม ก็นี่ครับ คิดว่าต้องได้รื้อออกนะ แต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะรื้อยังไงนะ จะรื้อหรือจะยกนะครับ แต่มันก็ใหญ่นะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องได้รื้อใน เอฟ ซี นะฮะ คือถอน ถอนน็อตออกอะไรออกมั้งนะครับ เพราะว่าโครงมันใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นฐานพระพุทธชินราชกับพระพรหมใช่ไหม เอฟ ซี นะครับ พระพรหมก็ไปแล้วนะ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ สร้างผิดจุดหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่ทราบนะนะครับ ผมก็มาถ่าย เอฟ ซี ได้รับชมกันนะฮะนี่ครับ ก็ต้องรื้อออกนะ เอฟ ซี นะครับรื้อออก ก็คิดว่าเดี๋ยวลุงก็มานะ ลุงกับทีมงานช่างแล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับ ก็ต้องมาเคลียร์ช่วยเคลียร์ตรงนี้ก่อน ทางจำปาดงเดี๋ยว เอ่อให้ทางบ้านกกอกเสร็จก่อนนะ เพราะว่าเขาคือมันมันต้องรื้อนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า อ่าแท่นปูนเนี่ยรื้อหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี คิดว่าแท่นแท่นปูนรื้อไหมเนี่ยพวกปูนที่เทแล้วก็แท่นแท่นปูนเนี่ยจะได้รื้อหรือเปล่านะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงนะ หรือว่าเราเอาแค่หลังคาออกก็ได้แล้วมั้งนะครับ เอาหลังคาออกก็ได้แล้วมั้งนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นตะขบไปหมดแล้ว เอฟ ซี นะ ลูกตะขบก็เยอะเลยนี่นี่นะครับ คือตรงเนี้ยร่มร่มร่มเงาเลยนะ เพราะว่ามันมีต้นไม้นะนะครับผม อืมคือจะต้องเก็บอะ เอฟ ซี เนี่ยครับ ไอ้นั่งร้านอะไรพวกเนี้ยนะครับ เก็บออกนะฮะ เก็บออกซะนะครับ ก็คือเอาง่ายคือเก็บทำความสะอาดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เอาปูนออกหรือเปล่านะครับ เนี่ย ถ้าถ้าเกิดไม่ให้เอาออกก็ไม่เป็นไรก็จะอ่าแป๊บเดียวนะวันนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าให้ให้เอาปูนออกนะครับโหงานเข้าเลยนะนะครับ งานเข้าเลยนะ ถ้าให้ปูนออกเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่เขานะนะครับ ผมก็ไม่อาจจะบอกได้นะครับ ผมก็ช่วยเพื่อนๆนะครับนี่นะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมก็พาทุกคนมาดูจุดนะฮะก็ร้อนนะฮะวันนี้ร้อน นี่ครับก็เป็น อ่ากองอิฐนะครับที่เราได้เอา อ่าไปเทไว้ในหลุมนะครับ ก็ไม่รู้ว่า อ่าเสร็จจากอ่าเอาอิฐเนี่ยนะครับใส่หลุมเนี่ยนะครับจะใช้รถ นะฮะรถไถดันปรับพื้นที่ใหม่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่า ดันปรับพื้นที่ใหม่มันน่าจะโอเคเนาะนะครับอืม เพราะว่ามันเป็นกองดินอะนะกองดินแบบไม่เท่ากัน นะครับถ้าเกิดว่าใช้รถไถปรับนะมันน่าจะโอเคนะครับทุกคน นะครับอันนี้ก็เป็นตอหม้อเก่านะ เป็นเป็นตอหม้อเก่ามันมีอยู่กี่จุดอะสี่จุดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ ตอตอหม้อก็จะมีอยู่สี่จุดนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ ฐานที่สร้างองค์พ่อปู่ อ่ายศสุวรรณนาคา เอฟ ซี นะนะครับตรงนี้นะครับ ฐานพ่อปู่ยศสุวรรณนาคานะครับอันนี้เป็นอ่างน้ำนะครับเป็นอ่างน้ำครับผม นะครับเป็นอ่างน้ำ คือน้ำหนักเยอะครับน้ำหนักเยอะมากนะอันนี้ก็เป็น อ่า กระถางนะกระถางเป็นพลาสติกนะ นะครับ เป็นพลาสติกไม่ใช่ปูนนะฮะ อืม อันนี้เป็นฐานเก่านะ ก็เห็นเขาบอกว่าเอาไว้งี้แหละนะครับเดี๋ยวใช้ รถดันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าต้นไม้ก็คือจะเอาไว้งี้แหละให้มันโตเป็นร่มเงานะ เนี่ยต้นไม้ก็จะมีอยู่สี่ต้นเนี่ย ผมผมไม่ทราบว่ามันเป็นต้นไอ้นั้นหรือเปล่าอะไรนะ อะไรอะไรฮอกค่าฮอกค่าเนี่ยนะครับที่ไม้มันสีเนื้อไม้มันสีแดงๆอ่ะนะครับเนี่ย นะครับมันมีสี่ต้นนะครับ ก็คือเนี่ยเป็นเป็นไม้แบบใหญ่อยู่นะ นะครับเป็นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นร่มเงานะครับอืม เดี๋ยวเราก็ไปดูความเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะครับ อ่ะนี่นะครับ ตรงนี้ก็พวกยางรถยนต์ก็เอาไปแล้วนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็เหลือเศษอ่ามีไม้ไผ่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าไม้ไผ่ จะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับผม ครับผม อยู่ร้านครับอยู่ร้าน อ่ะอยู่ในห้อง อ่ะ อันนี้ก็เป็นป้ายเก่านะก็เลยเอาเอาเอามาตั้งไว้ใหม่ นะครับป้ายเก่าแต่ว่าเอามาตั้งไว้ใหม่นะนะครับผม อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นใส่เหล็กเนาะ นะครับ ใส่เหล็ก อันนี้เป็นขยะนะฮะ ขยะมีหลอดไฟแตก นะครับ อืม อ่า ข้างหน้านี่ไฮไลท์นะ นะครับ มะละกอ มะละกอนะครับ มะละกอเนี่ย อืม นี่ครับ ก็มะละกอต้นนี้นะครับ ไม่ไม่นะ ไม่ไม่ไม่เอาเอาไปไหนครับ เพราะว่า มะละกอมันขุดออกไปแล้วมันตายครับนะฮะ เอาไว้ อ่า ตรงนี้แหละ ดีที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนนะฮะ อืม รถใครอ่ะ นะฮะ ยะหนิงเหรอ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อ่ะ ยะหนิงมั้งนะครับ จุดนี้นะ เอฟ ซี นะนะครับ ถ้าเกิดว่า สมมุตินะ เออ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีต้นไม้ขึ้นเนาะ เอาตะขบ หรือว่าต้นทองอุไรก็ได้ นะ ปลูกไว้ให้เต็มเนี่ย เป็น เป็นร่มเงาได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดว่ามีต้นไม้ก็จะมีร่มเงาเนาะ เพราะผมชอบต้นไม้นะฮะ ถ้าเกิดว่าผมมีเงินซื้อที่อีกนะครับ ผมก็จะซื้อไว้ปลูกป่านะ นะครับ เพราะผมชอบป่านะทุกคน นะครับ ชอบต้นไม้ชอบอะไร นะครับ เดี๋ยวไม้อันนี้เป็นไม้แผ่นกระดานของลุงพลมั้ง แผ่นเบลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปเก็บนะฮะ อืม อ่ะ ข้างหลังนี่ก็ เป็นคลองนะครับ นี่เป็นภูเขานะทุกคน นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่ ผมพา เอฟ ซี มาดูกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะ นะครับ ตรงนี้ตรงจุดที่กรอิฐเนี่ย เอาออก นะครับ เอาออก นะฮะ อ่ะ นี่ครับ ก็มียูทูบเบอร์ที่ ที่เหลืออยู่ที่กงอยู่กอกก็มีหลายช่องนะครับ อ่ะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ